โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม SpiritMaster เช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับผมผมเลเวลสี่สิบหกแล้ว ก็อย่างที่รู้กันเนาะผมเปิดเมืองโลหะแล้วนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของอาวุธลับแล้วนะครับอ่ะผมมี trick ในการสุ่มอาวุธลับนะครับ ยังไงให้มันแบบว่าคุ้มค่าสักหน่อยเนาะอ่ะผมจะสุ่มให้ดูนะครับสิบครั้ง เอ้ย กดผิด <laughs> อันนี้คือแบบกดสิบครั้งรวดไง ผมกดผิด เอาใหม่เอาใหม่ ผมต้องกดทีละครั้งนะครับ ก็เสียไปเลยพันหกไม่เป็นไร อ่ะ แนะนำให้กดทีละครั้งนะครับ กดแบบรัวๆไปเลยนะ อ่ะ กดรัวๆไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ไม่ได้ครับรอบนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียเพชรฟรี <laughs> เสียเพชรฟรี แต่ว่าเราเนี่ยจะได้กล่องพวกนี้มาครับผม กล่องพวกนี้เราจะได้มาจากการที่เราไปลงในส่วนของหอคอยเนาะ แล้วก็จะได้เศษพวกนี้มา เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ตอนนี้ถามว่าผมเนี่ยหมดไปกี่หมื่นเพชร ผมหมดไปประมาณสองหมื่นกว่าพันเพชรนะครับ อืม สองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่า เออเนาะ มีมีกว่าพันด้วยคืออะไร <laughs> สองหมื่นกว่าเพชรนะครับผมก็ได้อาวุธลับเอสมาทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะ แล้วก็คาร์ด S อีกนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมากดให้ดูปึ๊บ ถามว่าพลังผมขึ้นมาเยอะไหม ณ ปัจจุบันนะครับ ผมอัพแบบสุดเลยนะ ถังลับเนี่ยผมพลังแปดล้านหกแล้วนะ อัพแบบสุดเลยนะ ตอนนี้ผมพลัง ยี่สิบสาม เอ็ม ก็ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ ตอนแรกผมพลังเท่าไหร่ ผมขอดูก่อน อันดับที่ห้าสิบเขาพลังเท่าไหร่ อ่ะ ตอนแรกผมพลังประมาณ สิบห้า เอ็ม นะครับ สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม เนี่ยแหละ ก็ขึ้นมาราวๆ เกือบๆ สิบ เอ็ม เลยนะ โอ้โห ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะ ตอนแรกผมน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ เอ็ม เลยนะ แล้วก็ขึ้นมา ยี่สิบสาม เอ็ม คือแบบเยอะมากนะ แล้วก็อาวุธลับนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราย่อยไปเลยครับสำหรับพวก B กับพวก A ส่วน A บวกเนี่ยเราจะเอาไปใส่ให้กับตัวละครรองนะครับ อ่า ใส่ให้กับตัวละครรองเนาะ แล้วก็มาซื้อของซื้อกล่องพวกนี้นะ แล้วก็ซื้อตรงนี้ด้วยก็ได้ ตรงนี้เราก็ซื้อไปเลย ผมก็ซื้อให้สุดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ก็ได้มาใหม่อยู่แล้ว อ่ะ ผมก็จะมาอัพ ผมจะอัพแค่ถังลับก่อนนะ เพราะว่าตัวอื่นผมยังไม่ค่อยทำ ผมก็จะทำถังลับก่อน ตอนนี้บวกทีนึงเป็นไง แปดหมื่น คลิกเดียวแปดหมื่น คลิกเดียวเก้าหมื่น โอ้โห แบบคลิกทีเดียวอะเยอะมากอะอ่า ตอนนี้ผมก็พลัง ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้ว ก็ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมา สิบ เอ็ม เลยนะ โอ้โห เกินไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนาะว่าเวลาผมเล่นเนี่ย มันตึงขนาดไหนนะครับ อ่ะ ให้ดูตรงรายงานแล้วกันเนาะ คือแบบผมชนะแบบคนพลังเยอะๆได้เลยนะ อันนี้ ยี่สิบหก เอ็ม เนี่ย ถ้าไม่มีปู่กระบี่นะ ในกรณีที่เขาไม่มีปู่กระบี่ หรือว่าทีมเขาไม่ตึงจนเกินไปอย่างเงี้ย ยี่สิบเก้า เอ็ม ผมก็ไม่ไหวนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเขามีปู่กระบี่แต่เขาพลังน้อยกว่าผมเนี่ย ผมก็ไหวนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คือเอาง่ายๆ คือถ้ามีปู่กระบี่เนี่ย ถ้าผมมีปู่กระบี่ด้วยเนี่ย ผมก็จะดีกว่านี้ แต่ว่าผมไม่มีไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ก็จะตี damage แบบแรงเว่อร์ๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปลงกับอีกคนนึงนะ เพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยแบบตึงกว่านี้นะ อันนี้ผมก็ชนะแหละ จะมีในเพื่อนผมอะในคนใน stream ก็มีอีกคนนึงที่แบบเก่งๆหน่อย อันนี้ก็แบบ โอ้โห แบบเรียกได้ว่าตึงจัดเลยนะ อาวุธลับเนี่ยสำคัญสำคัญในการที่เราเพิ่มพลังอย่างมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เพชรเยอะนะ แต่ว่าแนะนำให้เราเก็บเพชรไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกล่องให้เราซื้ออาวุธลับได้เลยนะครับ แลกอาวุธลับได้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูกับในส่วนของในจางแล้วกันนะ พลัง สองหมื่นเจ็ดพัน ผม เอ้ย ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ ผมพลัง ยี่สิบสี่ เอ็ม นี่เนี่ยเขาใช้ support สองตัวเลยนะ คนนี้แต่ตึงมาก ผมเกือบไม่ไหวอะแต่ว่าผมก็ไหวอะเพราะว่าเขาไม่มีปู่กระบี่ ถ้ามีปู่กระบี่ ถ้าพลังเท่าๆกันเนี่ย แล้วมีปู่กระบี่เนี่ยผมไม่ไหวแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่มีเนี่ยผมก็พอไหวนะ เดี๋ยวจะให้ดูพลัง damage ถังลับ คือแบบปันสุดเลยนะ ตีแบบพุ่งไปแบบกระจุยกระจายเลยอะถังลับเขา ulti นะ เขาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่า เอ็ม นะ ของผมดูนะ ปึ้งของผมหกสิบ เอ็ม เหรอ เออ ผมไม่มีตัว sup แต่ไม่เป็นไร ไหวไหมเนี่ยผมเนี่ยเขาพลังเยอะกว่าผมนะ อย่าลืมนะ แล้วก็เขาก็มี support สองตัวด้วย อ่ะ ดูดิ ดูผมตีดิ แต่ว่าผมใส่อาวุธลับดีไง นี่เขาตีผมไม่เข้าเลยนะ เหลือตัวเดียวมา หนึ่ง วี เอส สาม มาสิ ไหวปะล่ะ <laughs> หนึ่ง วี เอส สาม ตีไปทีเดียว โอ้โห เรียบร้อยครับ ถังรับ damage หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม โอ้โห คือเกินไปอ่ะ ผมขอขอ cap ไว้ก่อนแล้วกัน โดยขิงทำหน้าปกสักหน่อย ขอขอ cap หน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอ cap รูปก่อนนะ เดี๋ยวจะได้เอาไปทำปกคลิปได้ อันนี้เรียวๆเลย จะได้ให้ดูกันด้วย อ่ะ ไป ก็ประมาณนี้เนาะ เราพลังห่างกับเขาก็จริงนะ สาม เอ็ม นะ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยปั้นถังรับแบบขั้นสุดเลยไง เนี่ยเป็นไง ก็คือแบบยังไงก็โหดบอกเลย ถ้าเรายิ่งเรามีทีมดีด้วยเนี่ย เราจะยิ่งโหดกว่านี้นะ อันนี้คือทีมผมยังไม่ยังไม่ครบเท่าไหร่หรอก ไม่ได้อ้างนะ แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงนะ มันส่งผลเยอะนะ เป็นไง ก็ประมาณนี้ พลังอยู่ที่ เอ่อ แปดล้านหก อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองกับดันเต้หน่อยแล้วกันนะครับ ดันเต้ก็พลังเยอะนะครับ อ่า ดันเต้พลัง สามสิบ เอ็ม เลย โอ้ มีปู่กระบี่ด้วย ไม่ไหวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีปู่กระบี่เนี่ย มันไม่ไหวมันเป็นยังไงนะครับ ให้ดูแบบ เอ่อ สอง สองแบบเนาะ แบบตอนมีปู่กระบี่กับไม่มีปู่กระบี่ อ่ะ อันนี้ผมก็ตีแบบไปเลยครับ ถังรับเขาเนี่ย ไม่ไหวกับผมหรอก แต่ว่าปู่กระบี่เนี่ยเขาจับผมไง แล้วเขาติใส่มาไม่โดนหรอก อยู่ไกล อุ้ยโดนอยู่เหมือนกัน เขาจับนานมากเลยไง ปู่กระบี่เนี่ย ไม่ได้เล่นเลยครับ ผมโดนเขาจับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเราโดนปู่กระบี่จับ แล้วมันจะมีคลาส เอส ที่เราใช้ได้นะ คลาส เอส ถามว่าตัวไหนที่มันแบบว่า stun นานๆมั่งก็จะมีในส่วนของ มารอสูรนะครับ มารอสูรก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า อุ้ย กดอะไรเนี่ย มารอสูรก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเรื่องของตัวที่แบบเก่งๆเนี่ยก็จะมีปู่กระบี่ที่แบบสายจับได้ แต่ว่ามารอสูรก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ แต่ต้องอัพดาวเขานะ อัพดาวแล้วอัพของให้เยอะหน่อย แต่ว่าพลังมันก็จะไม่เทียบเท่ากับปู่กระบี่หรอก โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบกได้เลย แล้วถามว่าด่านในไอเมืองโลหะเนี่ย มันด่านมันยากไหม ผมบอกได้เลยว่ายาก ยากมากๆนะครับ เดี๋ยวผมปั้นอาหยินสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ย มาเล่นกับถังรับได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าอาอินยังไม่ได้ปั้น เดี๋ยวขอทำอาอินสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ขออัพของก่อนทะลวงไป ก็ได้แค่ขอบฟ้าก็ไม่เป็นไร น้อยแล้วก็ ก็ยังได้ ยังได้ให้มันอัพ status เพิ่มขึ้นมา ทีมผมก็จะจัดอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเน้นแบบถังรับเลยนะ เน้นถังรับแบบตรงๆตรงๆเลย ไม่ได้เน้นตัวอื่นเลย มา มาดูกันว่าเราจะไหวเปล่า เลือดบอสก็เก้าหลอดอะ ถังรับเราก็ของเยอะขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อ่ะ อันติไปครับ ปึ้ง ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอก ก็ยังพอได้อยู่ เดินหนีหน่อย อุ้ย โดนไฟช็อต ก็ต้องเดินหลบหน่อยนะ ไม่ไหวอ่ะ ก็คือ ถึงผมตีตรงนี้ไหวเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปเจออีกด่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมี เอส เอส เยอะเนี่ยจะได้เปรียบ เพราะว่าผมมีแค่นี้ไง ถ้าผมใส่ เอส เอส อีกสักสองตัวเนี่ย มันก็จะดีกว่านี้ เห็นป่ะ คือ เอส เอส ผมยังน้อยอยู่ไง เรื่องตัวละครเนี่ยผม ผมไม่สู้นะ แต่ในเรื่องของถังรับเนี่ยผม ผมสู้นะ <laughs> ถ้าถังรับเนี่ยคือถังรับผมมันยอมรับเลยว่ามันก็แรง แรงมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปตีกับคนที่พลังเยอะกว่าผมสักอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ไป สำนักถังนะครับ คนนี้ คนนี้ แปดล้านนะครับ แต่ว่าเขาไม่มี นี่ปู่กระบี่ไหมเนี่ย โอ้ปู่กระบี่นึกว่าเขาไม่มีปู่กระบี่ เอาขอคนที่ไม่มีปู่กระบี่แล้วกันเนาะ อ่ะ ยี่สิบหกนะครับ โอ้คนนี้ก็มีปู่กระบี่ เอาใหม่ เอาใหม่ ยี่สิบเก้าไม่น่าไหว ยี่สิบเก้าไม่ไหว คนนี้ยี่สิบเก้า อ่ะคนนี้ทินผมแพ้ครับยังทิน ทินนี้อ๋อผมแพ้เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวรอคนอื่นก่อน ก็มีปู่กระบี่กันหมดเลยอ่ะ อ่ะคนนี้ป๊อกนะครับ อ่ะมีปู่กระบี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะว่าเราไหวหรือเปล่า ยี่สิบหก เอ็ม คือแบบ ถังรับมันเป็นตัวที่แบบโกงมากนะเอาจริงๆสามารถเล่นแบบโอ้โหเป็นไง ตีแบบกระจุยกระจายเลย อันนี้ถ้าใคร ulti โอ้โหเขาจับผมก่อนเป็นไง คือเขาจับผมก่อนผมก็มีสิทธิ์ร่วมกันนะ แล้วผมมี damage ตัวเดียวไง ถ้าผมมี damage สองตัวเนี่ยคือ มันน่าจะไหวกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอ่ะกดข้ามไปเลย เอาง่ายๆคือต่อให้คุณ damage แรงแค่ไหนอะถ้าคุณ ไม่มีตัวปูกระบี่เนี่ยคุณก็แพ้ปูกระบี่เขาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเขาไม่มีปูกระบี่เนี่ยอย่างที่บอกไปผมก็สามารถชนะเขาได้แบบ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่เห็นปะคนนี้ก็ยี่สิบหก เอ็ม คนนี้ก็คนนี้มีถังห้าวคนนี้ยี่สิบสาม เอ็ม นะครับคนนี้ผมชนะไปแล้วเขามีปูกระบี่ด้วยอ่ะ อืมเขามีปูกระบี่ด้วยแต่ไม่รู้ว่าผมชนะไงอ่ะให้ดูคนนี้คนสุดท้ายแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่ได้มาไอ้นี่นะแต่ว่าให้ดูเนาะว่าเป็นแนวทางสำหรับการปั้นตัวแล้วก็การหาตัวนะครับ อ่ะดูเขามีถังห้าวด้วยนะถังห้าวยืนไม่ไหวหรอก คือ damage ผมแรงกว่า ก็ปู่จับไป คือถ้าผมมีตัว heal อ่ะถ้าผมมีตัว heal อีกสักตัวหนึ่งนะเอามาแทนมู่ไปนะตัว heal แล้วก็ตัวของปู่กระบี่นะครับเอามาแทนอ้วนไฟอย่างเงี้ยผมน่าจะแบบ น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ นี่ผมก็ ulti ปึ้งเห็นปะ คือแบบ ถ้าผมยืนไหวอ่ะ คือแบบยังไงก็ชนะ นะครับ ขอปู่กระบี่สักตัวหนึ่งอ่ะไม่ก็ support สักตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย damage ดูดิสามร้อยกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็สูตรการสุ่มเนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะเออมันก็แล้วแต่ดวงนะอ่ะก่อนไปสุ่มอีกสิบครั้งแล้วกันเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนเนาะ ก็คือเพชรเนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เก็บนะ เพชรก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับอ่ะกดรัวๆไปเลยครับ สามสองหนึ่งไม่ได้ครับเกลือ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมน่าจะไลฟ์ตอนบ่ายสามนะทำ ไอ ดี ใหม่ด้วยนะครับจะทำแบบสายฟรีเล่นไปพร้อมกันเลยนะว่าเฮ้ยสายฟรีเลเวลสี่สิบหกเนี่ยจะพลังขึ้นไปถึงไหนจะติด top เซิร์ฟได้หรือเปล่าเนาะปัจจุบันนะครับผมอันดับอยู่ที่ เอ่อยี่สิบสามผมเติมไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะผมเติมในในในร้านนะครับแต่ว่าถ้าเติมในเว็บจะดีกว่านี้เนาะผมเติมไปแค่แพ็คนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอีกครั้งกันนะครับเอาเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ